เช็คสิทธิ์ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เช้านี้หลายคนสถานะเปลี่ยน ได้เงิน ห้าพัน บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยอีกเช่นเคยครับ พบกันทุกครั้งกับผมก็มีข่าวสารและข้อมูลใหม่ๆมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม และรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มาติดตามรับชมและรับฟัง รายละเอียดของข่าวกันเลยครับ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ธกส.เร่งจ่ายเงินเกษตรกร ส่วนที่จ่ายไม่ทันจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พร้อมย้ำผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบอุทธรณ์รับเงินเยียวยาภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ จากกรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอน เงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา วันละประมาณ หนึ่ง ล้านรายนะครับ ทางด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยถึงความคืบหน้าของโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่า สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง ที่มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกจุดเจ็ด ล้านรายนะครับ และเกษตรกรกลุ่มที่สองที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายนะครับ ให้รีบดำเนินการยื่นอุทธรณ์ เพราะจะหมดเขตภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับ ขณะที่นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดเผยว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่งรายชื่อเกษตรกร ที่จะให้ธกสจ่ายเงินเพิ่มอีก แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะเป็นล็อตใหญ่งวดสุดท้าย ซึ่งอยู่ในกลุ่ม ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จำนวน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายนะครับ ที่กระทรวงเกษตรตรวจสอบข้อมูลแล้ว ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการทันหรือไม่ เพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมด ไปตรวจสอบกับกรมการปกครองก่อน ถ้าไม่ทัน จะจ่ายให้ในช่วงวันที่ หนึ่ง และ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทนนะครับ อย่างไรก็ตาม ธกส จะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือน มิถุนายนนี้นะครับ จากก่อนหน้ากระทรวงเกษตรส่งรายชื่อมาให้แล้ว หกจุดแปด ล้านราย รวมแล้วเกษตรกรจะได้รับเงิน เจ็ดจุดหก ล้านรายนะครับ โดยมีการโอนเงินรอบแรกแล้ว ไปก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้แล้ว และขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเอง โดย โดยแจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ชื่อและนามสกุล สอง เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สาม ที่อยู่และรายละเอียดของอาชีพ และทั้งนี้ สามารถยื่นอุทธรณ์ที่หน่วยงานในพื้นที่ใกล้บ้าน แปด หน่วยงานดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กรมส่งเสริมการเกษตร ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งนะครับ สอง กรมประมงที่สำนักงานประมงจังหวัดและอำเภอทุกแห่งนะครับ สาม กรมปศุสัตว์ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและอำเภอทุกแห่งนะครับ สี่ กรมหม่อนไหมที่กรมหม่อนไหมและศูนย์หม่อนไหม ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับ ห้า การยางแห่งประเทศไทยที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดและสาขาทุกแห่งนะครับ หก ยาสูบแห่งประเทศไทย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่งนะครับ และ เจ็ด สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง และ แปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ในส่วนภูมิภาคตรวจสอบและส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด ตรวจสอบเป็นระยะเวลา สาม วันนะครับ แล้วต่อให้คณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาเป็นระยะเวลา ห้า วัน หลังจากนั้น พ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลที่ทางกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาแจ้ง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมได้รับฟังกันครับ และถ้าหากพ่อแม่พี่น้อง ตรวจสอบสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์ก็ขอให้รีบยื่นอุทธรณ์นะครับ เพราะว่าใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับหมดเขตในวันที่ห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ และท้ายที่สุดแล้วถ้าหากกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังกำลังใจนะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน โชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ